สวัสดีครับ Hroyrang Studio ผมลุงศักดิ์ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ท่านนายกเวลาไปประชุมต่างประเทศ ที่อเมริกาประชุม summit แล้วกลับมาพอนักข่าวถามไปถามมาเฮ้ยไปผมไม่พูดแล้ว คุณคิดเอาเองชอบเต้าข่าวเอง เดินหนีอึกอึกอึกนึกถึงใครครับ เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ลุงตู่ครับ โอ้ยลุงตู่มาเข้าสิง คุณเศรษฐาหรือว่าคุณเศรษฐาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเรื่องราวเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกันกับที่ว่าคุณเศรษฐาไปพูดถึงเรื่องจะแต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา เดี๋ยวเรามาฟังกัน พอก้าวมาถึงปุ๊บพอมีการแถลงคุณเศรษฐาก็พูดด้วยความภูมิใจว่าได้ติดต่อทั้ง Google ทั้ง Tesla ทั้ง Microsoft เขาจะมาลงทุนในประเทศไทยเขาสนใจการลงทุนในประเทศไทย แบบอย่างมากเลยจะมีเงินไหลเข้ามาถึง ห้าพัน ล้านเหรียญโอ้โหแสนกว่าล้านบาทสุดยอดครับ อันนี้คือข้อดีของนักธุรกิจเวลาไปติดต่อนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดออกมาเนี่ย มันจะเป็นจริงมากน้อยได้แค่ไหน มันต้องติดตามดูกันต่อไป เพราะว่าเราขยาดขยาดเสียวสันหลังยังไงก็ไม่รู้เกี่ยวกับคำพูดของคุณเศรษฐาใช่ไหมครับ แต่ที่สงสัยว่า Microsoft กับ Google จะมาลงทุนอะไรขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีฐานอยู่ที่นี่อยู่แล้วเขามีการลงทุนอยู่แล้ว หรือว่าเอาเงินลงทุนเก่ามารวมครับคุณเศรษฐา แต่ที่สำคัญมีพูดถึงเทสลาในคำพูด แต่ว่าไม่มีรายละเอียดว่าเทสลาจะมาลงทุน เอ๊ะ ยังไงสร้างภาพหรือเปล่า อันนี้เราสงสัยนะครับ ที่สำคัญนักธุรกิจต่างๆเขาบอกว่าท่านนายกที่พูดไปอ่ะ ขอดูรายละเอียดหน่อย กลัวมันมีแต่คำพูด กลัวถึงเวลาบอกว่าคณิตศาสตร์ทางการทูตคณิตศาสตร์ทางการต่างประเทศอีก นายกคราวนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยนะครับ นักลงทุนเขาจะได้รู้เราจะได้เตรียมการถูกว่าว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีการลงทุนเพิ่ม เราจะมีแผนรองรับยังไง ไม่ใช่พอถึงเวลาปุ๊บบอกว่าไม่ได้พูดแบบเนี้ยไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ การไปพบ ซี อี โอ ทั้งหลายพวก Microsoft Google อันนี้คือข้อดีของคุณเศรษฐาเลยนะ เพราะว่าเพราะว่ามีจุดเด่นในด้านเศรษฐกิจก็เอาอย่างนี้เลยถึงยังไงก็ดีกว่าลุงตู่แล้ว <laughs> คุณเศรษฐาของเราเนี่ยฮะด้านเศรษฐกิจเป็นยอดอยู่แล้ว แต่คราวนี้ทางด้านการเมืองภาคสังคมอะไรต่างๆเนี่ยยังขาดการเตรียมพร้อมเนื้อหาตรงนี้นะ ไม่ได้ไปโชว์วิสัยทัศน์แบบของนายกมาเลหรือนายกอินโด แต่ก็เอาวะ ถือว่าเราไม่มีนายกไปไอ้ไม่ใช่ เรามีนายกที่ถนัดเศรษฐกิจกับกระทรวงการคลัง ก็เหมือนกับเราได้กระทรวงการคลังกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ไปประชุมแทน แต่ว่ามีตำแหน่งนายกไปด้วยเท่านั้นเอง นอกจากไปชวนเข้ามาลงทุนด้วยนะคุณเศรษฐา ภาพลักษณ์การลงทุนในบ้านเราเนี่ยระเบียบเงื่อนไขอะไรต่างๆ ความเหมาะสมทั้งเรื่องค่าแรงงานทั้งการอำนวยความสะดวกนักลงทุน อย่าให้มันผิดรูปผิดฝา ให้มันได้ความสมดุลเหมือนกับที่ประเทศเวียดนามประเทศอินโดประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์ประเทศอินเดียแบบนั้นที่เขาทำไม่ใช่ว่าเขามี เอฟ ที เอ เยอะๆแล้วเขาจะเสียเปรียบให้กับต่างประเทศไปเสียทุกอย่างเหมือนกับประเทศไทยที่เคยมีเมื่อสมัยก่อนนู้นอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อประชาชนเหลืออดเต็มที่เนี่ยมันก็พูดยากนะครับความยากลำบากของประชาชนน่ะเดี๋ยวเลือกตั้งข้างหน้าไม่ได้นะบอกให้เพราะว่าการตัดสินใจของคุณเศรษฐาเนี่ยมันพูดแต่เรื่องของประเทศไทยจะทำธุรกิจยังไงจะรักษาน้ำท่วมดูแลโลกร้อนยังไงการโฟกัสถึงวิสัยทัศน์เด็ดๆเรื่องทางการทูตเนี่ยยังไม่ชัดเจนเมื่อเรื่องทางการทูตไม่ชัดเจนคุณจะเอาแต่เรื่องเศรษฐกิจเขาจะมาแต่เขาจะมาแบบเหนือเขาจะมาแบบกดให้เราลดภาษีนู่นนั่นนี่เพราะเราไม่มีวิธีการทูตที่ชัดเจนที่โดดเด่นจะถูกเขาเอาเปรียบอย่างเดียวดูอย่างอินเดียนี่เขาให้คว่ำบาตรรัสเซียอินเดียไม่คว่ำแล้วมึงจะยังไงใช่ไหมเพราะว่าเขามีวิถีทางการทูตไม่ใช่การค้าอย่างเดียวนะบอกก่อนจุดอ่อนที่สำคัญของประเทศไทยก็คือค่าใต้โต๊ะค่าคอร์รัปชันต่างๆที่ทำให้นักลงทุนน่ะมันต้องหนีไปต่างประเทศหนีไปเวียดนามใช่ทุกประเทศมันมีแต่ถ้ามันน้อยที่สุดเอาอยู่อย่างสิงคโปร์ทำไมทุกอย่างแม่งมาลงสิงคโปร์หมดเลยประเทศเล็กกระติ๊ดเดียวใหญ่เล็กกว่าเกาะภูเก็ตอีกแต่ศักยภาพอ่ะมันทับอาเซียนเพราะว่าเขามีความโปร่งใสที่ชัดเจนตรงนี้แหละทำไมถึงเราไม่กล้าทำนะคุณเศรษฐาต้องเข้มแข็งและก็เด็ดขาดเรื่องนี้นะจะรอดูไม่ใช่นายกมาสรุปเอาเองบอกว่าประเทศเราดีทุกอย่างแล้วเพียงแต่ขาดคนบินไปต่างประเทศไปเล่าเรื่องเออคุณได้ทำหน้าที่นั้นแล้วแล้วคุณลองหันมาดูเอาความเป็นจริงเอาหัวใจที่เป็นธรรมมองดูดิระบบคอร์รัปชันในประเทศเนี่ยมันหนักหนาสาหัสแค่ไหนอย่าบอกมาอย่ามาทำแค่มืออย่างนี้แล้วบอกว่าคอร์รัปชันจะหมดไปนะ อย่ามาวากันด้าท่านนายกซึ่งเมื่อกี้เป็นเรื่องที่คุณเศรษฐามาเล่าอย่างภาคภูมิใจแต่คราวนี้ลองมาดูเรื่องที่ทำให้คุณเศรษฐาอารมณ์เสียเดินตวาดหงุดหงิดนักข่าวก็คือเรื่องคุณทักษิณนี่แหละที่บอกว่าจะตั้งคุณทักษิณมาเป็นที่ปรึกษาซึ่งคุณเศรษฐาน่ะไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่พูดเหมือนกับว่าเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าจะตั้งดีหรือไม่ได้ไม่ตั้งดีแล้วบอกว่าจะมาอ้างบอกว่าไปพบนายกทุกๆคนเหมือนเหมือนกันมันไม่ใช่คุณอนันต์น่ะคุณก็แค่ไปแค่เป็นพิธีแป๊บเดียวแต่คุณทักษิณคือใครคือเจ้าของพรรคคนประเทศทั้งประเทศรู้คนทั่วโลกเขารู้ไหมเขาก็รู้คุณทักษิณพูดถึงเรื่องพรรคเพื่อไทยอ่ะตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ต่างประเทศอ่ะเผลอๆพูดต่างประเทศแม่งรู้มากกว่าคนไทยอีกว่ามีแผนอะไรซับซ้อนอะไรยังไงพวกคุณเศรษฐาคุณก็ต้องยอมรับสิ่งนี้คุณมาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยแค่ร้อยกว่าวันแล้วคุณมาจากไหนคุณรู้ตัวใช่ไหมแล้วคุณจะมาหงุดหงิดได้ยังไงในเมื่อคุณพูดเอาเองบอกว่าคุณถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับคุณทักษิณเนี่ยคุณจะเสียใจมากคุณจะโง่มากคุณก็พูดเองส่วนนายกสมชายอ่ะคุณไม่ได้ไปปรึกษาคุณไปกินข้าว เหมือนกับคุณไปพบกับอะไรวะน้องเขยเจ้าของเจ้าของบริษัทเจ้าของพรรคการเมืองแค่นี้เองคุณเศรษฐาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะประชาชนรู้ชาวโลกเขารู้คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นแล้วคุณค่อยๆบริหารประเทศไปอย่าแสดงกิริยาอย่างนี้เห็นมาแปดเก้าปีแล้วประชาชนเขาเบื่อแล้วไอ้ท่าทางคึกคักคึกคักหุนหันแบบเนี้ยไม่รอไม่รอไม่น่ารักแล้วเวลาคุณเศรษฐาพูดถึงนายกทักษิณเนี่ยคุณเศรษฐาได้พูดย้ำนักย้ำหนาว่านายกทักษิณเป็นนายกที่ยอดเยี่ยมทั้งเป็นอดีตทั้งปัจจุบันก็ยังเป็นนายกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วแล้วจะไม่ให้ใครเขานึกถึงได้ยังไงในเมื่อคุณพูดเองจนวรรคสุดท้ายเขาถามว่าจะให้มาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าคุณยังบอกเดี๋ยวคิดดูก่อนคำว่าคิดดูก่อนเนี่ยมันพูดถึงนายกทุกคนไหมเคยไปปรึกษานายกชวนไหมก็ไม่เคยไงแต่คุณพูดถึงทักษิณอย่างหนักแน่นยังจะมาปฏิเสธอีกพอเขาไล่ทันก็ทำหึนหุนหันกระโชกกระชากในเมื่อคุณมาเป็นนายกแล้วคุณพูดจาคลุมเครือแล้วคุณเน้นอะไรออกไปคุณต้องการที่จะแสดงอะไรออกไปจากความคิดที่อยู่ลึกๆของตัวคุณแล้วคุณจะไม่ให้นักข่าวตีความและให้นักข่าวทำอะไรครับเขียนตามที่คุณสั่งอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปสัมภาษณ์แล้วมานั่งรออยู่ที่โรงแรมเลยพอคุณคุณมาเล่าเลยให้เขียนไงแบบนี้แหละครับอย่างนี้มันไม่ใช่เรียกว่าข่าวนี่มันเรียกว่าคำสั่ง <laughs> เป็นนายกยังไม่เข้าใจอะไรเลยเอาจริงๆเลยนะทั้งคนในประเทศไทยทุกคนนะเขาอึดอัดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าคุณนายกคุณเศรษฐามาเป็นนายกก็เพราะว่าคุณทักษิณสั่งเขาก็รู้กันทั้งประเทศต่างประเทศเขาก็รู้แล้วคุณจะมาหลอกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยตั้งแต่กลับมากระบวนการต่างๆติดคุกแม้แต่วันเดียวก็ไม่มีไปอยู่โรงพยาบาลไปเป็นโรคนู่นโรคนี่สุดท้ายเนี่ยพอคนเขาถามเข้ามากๆเนี่ยก็เสือกคราวนี้ผ่าตัดกระทันหันเลยโรคอะไรกูก็ไม่รู้เพื่อจะอยู่ยาวๆตอนนี้พอออกมาหมอก็บอกว่าอยู่อยู่โรงพยาบาลตำรวจยาวโลดไปเลยอยู่จนหมดวาระเลยเป็นปีเลยเอาแบบถูกต้องเลยไหมล่ะถ้าคุณจะให้คนอื่นมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคุณก็ต้องให้ความยุติธรรมกับสังคมด้วยเอาอย่างถูกต้องเลยไหมเล่าเอาคุณทักษิณน่ะมาอยู่โรงพยาบาลของราชทัณฑ์น่ะแล้วก็ดูแลกันตามสภาพอ่ะแล้วก็มีการถ่ายรูปบอกให้นักข่าวเขารู้สังคมจะได้รู้คุณจะได้ไม่ต้องมาหงุดหงิดใจเมื่อไม่บอกอะไรเขาก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ต้องสรุปว่ามันเป็นประมาณแบบนี้อย่างนั้นประชาชนก็ไม่ต้องรู้ข่าวสารอะไรรอคุณสั่งงานเฮ้ยอย่ามาทำตัวแบบอดีตนายกเมื่อแปดปีก่อนไม่ได้นุ้ยนี่คือประเทศไทยไหนบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วไงไปบอกกับชาวโลกแล้วเนี่ยประชาธิปไตยเราจะรักษาความยุติธรรมเป็นมาตรฐานของกฎหมายจุ้ยมาตรฐานอย่างนี้แหละครับ <laughs> ถามหน่อยก็ไม่ได้ทำหงุดหงิดใส่เพราะว่าเขารู้ทันไม่ได้ดิคุณเป็นนายกของประเทศไทยไม่ได้เป็นนายกของพรรคเพื่อไทยแบบนี้ไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงว่าคุณเศรษฐาเนี่ยทำถูกต้องไหมหรือว่าไอ้นักข่าวผิดหรือยังไงเราก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคอมเมนต์ลงมาบอกกันนะครับคลิปนี้ก็จบลงครับขอขอบคุณแล้วก็สวัสดี